นั่นมันไอ้เสิร์ชคนขับรถสองแถวนี่อย่าบอกนะคนที่จองที่แปลงนี้คือไอ้เสิร์ช
ใช่ค่ะ
โดนไอ้เสิร์ชมันหลอกแล้วมันขับรถสองแถวจะมีปัญญาที่ไหนเอาเงินมาซื้อที่ <laughs>
ที่ทั้งหมดมีอยู่ห้าแปลง แปลงละหนึ่งไร่ ไร่ละยี่สิบห้าล้านค่ะ แต่สี่แปลงข้างหน้าขายไปหมดแล้วค่ะ เหลือแปลงนี้แปลงเดียวเป็นแปลงที่สวยที่สุด
แล้วแปลงสุดท้ายนี่ราคาเท่ากันหรือเปล่าคะ
ไม่เท่าค่ะ เนื่องจากเป็นแปลงที่อยู่ติดถนน ราคาขายจะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ล้านค่ะ
โห แค่ติดถนนราคากระโดดไปสองล้านเลยนะคะ
ค่ะ
สวยค่ะที่สวยจริงๆค่ะราคาแค่ยี่สิบเจ็ดล้านเองด้วยถ้าซื้อไม่ทันต้องเสียดายแน่ๆเลยค่ะคุณอ๋อได้ค่ะมัดจำสองแสนค่ะเดี๋ยวจุ๋มส่งหมายเลขบัญชีไปให้นะคะค่ะสวัสดีค่ะบีมเรียบร้อยแล้วลูก
คุณแม่คะ แปลงนี้ติดถนนเขาขายยี่สิบเจ็ดล้านนะคะ ไม่ใช่ยี่สิบห้า
อ้าวแล้วก็ไม่บอกตั้งแต่แรกเสียเวลาต้องไปบอกราคาเขาใหม่เมื่อกี้บอกทุนเขาไปยี่สิบเจ็ดล้านนี่แม่ต้องบอกเขาใหม่บวกไปอีกสองเป็นยี่สิบเก้าล้าน
เอ๊ะ โทษนะคะ นี่พวกคุณเป็นนายหน้าติดทุนเหรอคะ
ทำไมเป็นนายหน้าแล้วทำไมพูดอย่างกับเธอไม่ได้เป็นนายหน้า
ใช่ค่ะ ฉันเป็นนายหน้า แต่เป็นนายหน้าที่เจ้าของที่เขาแต่งตั้งอย่างเป็นทางการค่ะ
โถ ก็แค่พนักงาน เขาแต่งตั้งบริษัทเธอ ไม่ใช่เธอ เธอน่ะ มันเป็นขี้ข้าของบริษัท โถ บริษัทนายหน้า เธอมันก็แค่ขี้ข้าบริษัทนายหน้า
โหยยี่สิบเก้าล้านก็ไม่แพงหรอกค่ะปล่อยต่อยังได้กำไรเลยมัดจำสองแสนเหมือนเดิมค่ะเลขที่บัญชีที่จุ๋มให้ไว้เมื่อกี้นะคะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะ
นี่ โอนได้เลยหรือเปล่า พอดีทุนที่ฉันหามา เขาจะโอนมาจำให้แล้ว
เออ ยังโอนไม่ได้ค่ะ พอดีที่แปลงนี้มีคนจองแล้ว
ฮะ โอนไม่ได้
บีมทุนเขาพร้อมจะโอนมาจำแล้วลูก
อย่าเพิ่งโอนค่ะคุณแม่ ที่ผืนนี้มีคนจองแล้ว มันไม่ยอมบอกเราค่ะ
นี่ถ้าเห็นพวกฉันว่างมากนักเหรอรู้ไหมเวลาพวกฉันเป็นเงินเป็นทองรู้ไหมหนึ่งวินาทีของพวกฉันยังหาเงินได้มากกว่าเงินเดือนของเธออีก
ขอโทษจริงๆค่ะ ลุงเขาจองไว้แต่ยังไม่ได้โอนมัดจำ เขาบอกว่าจะเอามาให้วันนี้
คุณแม่ แบบนี้เราก็มีหวังแล้วสิคะ แล้วรู้ไหมว่าเขาจะเอาเงินมาจำให้ตอนไหน
เออคือ นั่นไงคะ ลุงเขามาแล้ว
นั่นมันไอ้เสิร์ชคนขับรถสองแถวนี่
ลุงสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดี
นี่ไอ้เสิร์ชจำฉันได้ไหมเนี่ย
อ๋อ คุณจุ๋มที่ผมเคยไปซ่อมประปาให้ที่บ้านใช่ไหมครับ
ใช่ความจำแม่นนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หวัดดีหวัดดี นี่หนู
คะ
อย่าบอกนะคนที่จองที่แปลงนี้คือไอ้เสิร์ช
ใช่ค่ะ
ฮะใช่ด้วยเหรอ <laughs> โดนไอ้เสิร์ชมันหลอกแล้ว มันขับรถสองแถวจะมีปัญญาที่ไหนเอาเงินมาซื้อที่
คุณลุงคะ คุณลุงได้เอาเงินมัดจำมาด้วยหรือเปล่าคะ
พอดีธนาคารมันปิด ลุงเลยกดเงินไม่ได้ แต่ลูกชายลุงกำลังจะเอาเงินมาให้แล้วนะ
นี่หนู ไม่ต้องรอหรอกมันไม่มีเงินอยู่แล้ว ฉันเข้าไปเซ็นสัญญาที่ออฟฟิศได้ไหม อยู่นี่มันเหม็นสาบคนจร <laughs>
ทำไมนะ คนเราพอมีเงินหน่อยก็คิดว่าตัวเองอยู่สูงกว่าคนอื่นเขา จริงอยู่ต้นทุนชีวิตคนเราไม่เท่ากัน แต่ศักดิ์ศรีคุณค่าความเป็นคน มันก็เท่าเทียมกันทั้งนั้น
อ่านให้ละเอียดก่อนเซ็นสัญญานะคะ เพราะถ้าเซ็นสัญญาแล้วเราไม่สามารถคืนเงินมัดจำให้ได้ค่ะ
ทำไมต้องคืน คืนทำไม
บีม
คุณแม่คะ ว่าไงบ้างคะ
ติดต่อทุนไม่ได้ลูก
ฮะ ติดต่อไม่ได้ แล้วเราจะทำยังไงกันดีคะคุณแม่ ถ้าลุงเสิร์ชเขาหาเงินมาจำมาได้ เราก็อดได้เงินส่วนต่างสองล้านน่ะสิคะคุณแม่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่โอนให้ก่อน
แล้วถ้าคุณเขาโกงล่ะคะ
เออนะเขาไม่โกงหรอก เอาเลขบัญชีมาเร็วๆเดี๋ยวฉันโอน
ค่ะค่ะ
บีมเซ็นเลยลูก
ค่ะค่ะคุณแม่
หนู ลุงหาเงินมาได้แล้วสองแสน
โอ้ย เก่งนะไอ้เสิร์ชหาเงินมัดจำสองแสนมาได้ด้วย
ลุง นี่ลุงต้องวิ่งรถกี่แสนกี่ล้านเที่ยวเนี่ย ถึงจะได้สองแสน
หนู ลุงจะวางเงินมัดจำ
สายไปแล้วล่ะ ฉันโอนมัดจำพร้อมเซ็นสัญญาไปแล้วล่ะไอ้เสิร์ช
ลุง หนูขอโทษ หนูคิดว่าลุงจะหาเงินมาไม่ได้
ไม่เป็นไรลูก ลุงเข้าใจ
เฮ้ยบีม ทุนโทรมา ฮัลโหลค่ะ ว่ายังไงคะ ฮะจะยกเลิกไม่ได้นะคะ ฉันวางมัดจำไปแล้วค่ะ ฮัลโหล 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 บีม
คุณแม่คะ เกิดอะไรขึ้นคะ
ทุนก็บอกยกเลิก เขาหมุนเงินไม่ทัน เขาไม่เอาที่แปลงนี้แล้ว
ฮะ นี่คุณคะ ฉันเพิ่งเซ็นสัญญาไปเมื่อกี้นี้เอง ฉันขอเงินมาจำคืนได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ ภายใน สิบห้า วัน ถ้าไม่มีการซื้อขายที่ เราจะยึดเงินมัดจำทันที
ฮะ อยู่ดีไม่ว่าดี แค่ไม่กี่นาที เสียเงินสองแสน
คุณลุงคะ อีก สิบห้า วันคุณลุงกลับมาใหม่นะคะ หนูสัญญาว่าหนูจะเก็บที่ไว้ให้ค่ะ
ขอบใจนะลูก จริงๆลุงไม่ได้ซื้อเองหรอก ลูกชายลุงซื้อ
ลูกชายซื้อ
ความดีมันทำไม่ยากหรอก แต่คนเลวไม่ชอบทำกัน หัดทำซะบ้างเถอะ สังคมจะได้น่าอยู่ขึ้น
จำไว้นะคะ ถึงต้นทุนชีวิตคนเรามีไม่เท่ากัน แต่ศักดิ์ศรีและคุณค่าความเป็นคนนั้นเท่ากันเสมอนะคะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน